จริงๆมีทั้งปัจจัยในประเทศและต่างประเทศ แต่ว่าให้น้ำหนัก ต่างประเทศมากกว่าสองก็คือเรื่องจีนผมถึงได้บอกนะ50-50นะครับที่เขาจะเปิดไม่เปิดประเทศอย่างที่เรา คิดเอาไว้
แล้วอะไรครับ นะครับในทางตรงกันข้ามอาจจะเป็นความเสี่ยงสำคัญต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยตลาดหุ้นไทยและหุ้นในกลุ่มแบงก์ซึ่งอาจจะทำให้ไม่เป็นไปในทิศทางที่เรามองกันไว้ส่วนใหญ่ เมื่อคู่นี้ก็ได้มีไหมครับถ้ามีจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างครับอาจารย์เอ๋
จริงๆมีทั้งปัจจัยในประเทศและต่างประเทศ แต่ว่าให้น้ำหนัก ต่างประเทศมากกว่า ในประเทศเนี่ย สำหรับแบงก์เองผมก็คิดว่า regulation ยังเป็นประเด็นที่แบงก์ก็อาจจะต้องอยู่กับมันให้ได้ เช่นกฎต่างๆที่จะออกมา
กฎระเบียบ
กฎระเบียบหรือว่านโยบายต่างๆที่ออกมาเพื่อช่วยลูกค้า
ทางการ
มากกว่าช่วยแบงก์ซึ่งมันเป็นนะฮะเช่นการตามหนี้การเก็บหนี้นโยบายการขึ้นดอกเบี้ยบางอย่างก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปผมเชื่อว่ามันเป็นช่วงที่ regulation เข้ามา ในตลาดเหมือนกันแต่ว่าผมให้น้ำหนักกับ ปัจจัยข้างนอกมากกว่าก็คือ1เรื่องเศรษฐกิจโลก นะ2ก็คือเรื่องจีนผมถึงได้บอกนะ50-50นะครับที่เขาจะเปิดไม่เปิดประเทศอย่างที่เรา คิดเอาไว้เพราะว่าถ้าโควิดมันขึ้นเยอะๆจริงๆผมว่าเขาก็ไม่เสี่ยงเปิดเขาก็ไม่เสี่ยงเปิดเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมีผลเชิงลบมากๆนะต่อตลาดหุ้นไทยต่อหุ้นแบงก์อ่ะผมว่าต่างประเทศเช่น เรื่องของ global recession แย่กว่าที่คิดเอาไว้เรื่องโควิดแย่กว่าที่คิดเอาไว้จะทำให้ประเทศจีนเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดประเทศได้อย่างที่คิดเอาไว้หรือแม้แต่สงครามระหว่างพี่น้อง รัสเซียยูเครนอย่าเพิ่งเดาว่าทุกอย่างจะจบนะครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้และสงครามสมัยนี้ใช้โดรนก็ทำลายอะไรไปได้เยอะมาก มันไม่ใช่เป็นสงครามนิวเคลียร์อย่างนั้นแล้วฉะนั้นเนี่ยผมว่า3เรื่องนี้ยัง overhang อยู่เหมือนกันและอีกอันหนึ่งนะฮะที่ต้องยอมรับนะวันนี้นักเศรษฐศาสตร์หรือนักลงทุนหลายคนเนี่ยกลัวมาก ต่อวิกฤตรอบนี้ เขากลัวเรื่องหนี้ฮะ เขาบอกว่าไม่เคยเกิดมาหลายๆคนอายุประมาณสัก70กว่า ที่เป็นแบบระดับเซียนๆเขาบอกว่ารอบนี้เป็นรอบที่เขากลัวมากรอบหนึ่งเพราะว่าหนี้มันท่วมโลกเขาไม่รู้เลยว่าอเมริกาจะออกจากปัญหาหนี้นี้ยังไง เพราะว่าทุกคน
อืม
balance sheet ตอนนี้มีแต่กู้เงินแล้วก็เพิ่มเงินมาสร้างธุรกิจ แล้วถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ได้ฟื้นตัวอย่างที่คิดไว้จะทำยังไงกลับไปทำ QE แล้วปั๊มเงินหรือเปล่าหรือจะทำยังไงมันก็กลายว่ากองหนี้มันจะกลายว่าโลกใบนี้มันเต็มไปด้วยหนี้แล้วจะฟื้นออกมายังไง อันนี้คือซึ่งหลักๆไม่ใช่บ้านเรานะ ผมว่าเราอะทำตัวโอเคแต่ข้างนอกเป็นยังไงเนี่ย นั่นแหละคือปัจจัยที่ผมจะว่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เศรษฐกิจบ้านเราหรือตลาดหุ้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยมีความผันผวนสูงอยู่ครับ
นะสำหรับโปร 12 เดือน 12 สมัคร 1 ได้ถึง 3 ครับสำหรับหลักสูตรปิด ผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์หลักสูตรที่ 6 ถึงหลักสูตรที่ 11 สมัคร 1 หลักสูตรในราคาพิเศษด้วยนะจะได้รับ Money Plus ออนไลน์ 005 ซึ่งเป็นแนว VI และเป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับคนที่จะไปเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยตรงได้ความรู้กันแถมให้ฟรีและ ต่อที่3นะครับก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ3แผนการเทรดเป็นเบื้องต้นแต่เชื่อว่าบางคนนะครับยังไม่ได้ให้ความสำคัญสำหรับแผนในการบริหารเงินในพอร์ตแผนบริหารผลขาดทุนและแผนบริหารกำไร3แผนการเทรดนี้เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆในการจะช่วยให้เราสามารถอยู่รอดได้ในตลาดหุ้นนานๆเพื่อมีโอกาสที่จะสร้างผลกำไร ในอัตราผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เรารับได้ในโอกาสต่อไปมอบให้ด้วยนะครับนี่คือโปร 12 เดือน 12 สนใจเชิญครับสแกน QR Code หน้าจอ สแกน QR Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงผ่านทาง LINE ครับพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับและโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร 16 ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ